เริ่มคลี่คลายแล้วครับทุกคนครับโอ้โห มันต้องแบบนี้สิวะโอเควันนี้ผมอาจจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าหน้าตาผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนวันก่อนๆที่อาจจะดูเครียดๆนะแต่ว่า ผม รักวันนี้ที่สุดเลยมันทำให้ทีมเราเป็นแบบนี้สักทีครับทุกคนครับก็ผมขอไล่ไทม์ไลน์เรื่องของเอนโซทั้งหมดทั้งมวลนะครับว่าจะจบยังไงมาฟังเลย ก็เคเดนกิลนะครับรายงานบอกว่าลีดเจมกับอักเซลดิซาซี่ เป็น2คนที่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมเชลซี เพื่อทำให้เอนโซเฟอร์นันเดสสามารถกลับมาร่วมกับทีมได้นี่คือไทม์ไลน์แรกนะครับโอ้โหถือว่า ถึงแม้ว่าอักเซลดิซาซี่เนี่ยจะเป็นสัญชาติฝรั่งเศสโดนเอนโซนั้นเหยียดผิวก็ตามแต่ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โดนเอนโซด่าแล้วแต่ว่าหลังจากที่เอนโซได้ขอโทษเพื่อนร่วมทีมรวมถึงขอโทษส่วนตัวไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวมีความเป็นมืออาชีพอันนี้คือเราต้องชม สำหรับอักเซลดิซาซี่ มีความเป็นมืออาชีพมากนี่แหละสิ่งที่ผมอยากจะชมนะครับมันต้องเป็นแบบนี้ คือเรื่องส่วนตัวเนี่ยถามว่าเคืองได้ไหมเคืองได้แต่ว่าตัดไปได้ไหมเพื่อในสนามที่ทีมเรานั้นมันจะไปได้ไกลกว่านี้จะเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ย มันทำได้ ดีซาซี่ทำได้แล้วก็กัปตันลีดเจมส์นะครับทำให้เราเห็นว่าความเป็นผู้นำ ความเป็นตัวเผด็จการที่จะทำให้ทีมนั้นกลับมาคืนดีกันเนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชมอย่างแรกมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ควรจะมีกับทีมเรา นี่คือหนึ่งเรื่องที่ผมดีใจในวันนี้สำหรับเรื่องของเอนโซ และหลังจากนั้นอีกไม่นานครับทุกคนครับก็รายงานจากโรมาโน่นะครับบอกว่าเอนโซมาเรสกาจะออกมาพูดคุยในวันนี้เรื่องถึงเคสของเอนโซเฟอร์นันเดสเพื่อยืนยันจุดยืนที่ชัดเจนของเชลซีซึ่งเคสนี้ถูกพิจารณาว่าจบลงแล้วก็คือง่ายๆตอนนี้เรื่องของเอนโซกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย มันจะจบลงแล้วทุกคนมันจะจบแล้วจริงๆนะครับซึ่งไทม์ไลน์มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับทุกคนครับก็ จบแล้วจริงๆสัมภาษณ์เรื่องเอนโซเฟอร์นันเดสจากทางฝั่งของมาเลสกานะครับณคืนนี้เลยที่ผมรายงานนะครับก็ มาเลสกานะครับบอกว่าการประชุมเกิดขึ้นโดยตัวเอนโซเพื่อนของเขาบางคนรวมถึงเวสลีย์ก็อยู่ด้วย พวกเขาเนี่ยได้พูดคุยกันมันเป็นเรื่องปกติที่ความรู้สึกแรกที่เจอหน้ากันอาจจะดูไม่ค่อยดี พวกเขาเนี่ย ต่างก็รู้จักเอนโซดีกว่าผมและพวกเขารู้ว่าเขาเป็นคนดี ไม่มีอะไรต้องพูดเพิ่มเติมแล้วพวกเราเนี่ยทุกคนนะ ต่างก็ทำผิดพลาด เอนโซได้ขอโทษแล้วตั้งแต่ 4-5 ครั้ง โหเยอะจริงๆตั้งแต่การซ้อมช่วงเมื่อวาน รวมถึงเมื่อคืนนี้ด้วย ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วโอ้โห น้ำตาจะไหล กูรอฟังข่าวนี้มานานแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย กูรอข่าวนี้มานานแล้ว ทีมเราจะได้มากลับมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสักทีทีมเราจะได้โฟกัสเรื่องในสนามสักทีมากกว่าเรื่องนอกสนามที่มันไร้สาระแบบนี้ ไอ้เหี้ย จบแล้วสักทีครับสำหรับเรื่องเอนโซนะครับโอ้โหถือว่า เป็นข่าวที่ดีสำหรับผมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่นานครับทุกคนครับประมาณ1ชั่วโมงที่แล้ว เวสลีย์โฟฟาน่านะครับไอตัวเจ้าปัญหาที่คอย พูดถึงเรื่องของเอนโซเนี่ยผมบอกอย่างนี้นะกันนะครับก็ยอม ลง story นะครับก็เป็นรูปเขากอดกับเอนโซรวมถึงเบอร์นัวบาเดชิลนะครับนี่แหละลูกผู้ชายไอ้เหี้ย ถามว่าเอนโซผิดไหมมันผิดแต่ว่า คนเรามันมีผิดพลาดกันได้ผมว่าแบบนั้นนะและถ้าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย การให้โอกาสมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่เปล่าวะ ถูกป่ะทุกคน การให้โอกาสอ่ะมันเป็นสิ่งรากฐานและการที่ไม่จองเวรจองกรรมกันเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเว้ย มันจะทำให้อะไร มันจะทำให้ทีมเรานั้นเดินไปต่อได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับก็ตบมือให้แล้วกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ ตบมือให้กับ โค้ชอย่างเอนโซมาริก้ารวมถึงทุกคนด้วย ทั้งลีเจมทั้งอักซิลเดียซี่ ที่ทำให้เรื่องนี้มันจบลงสักทีนี่คือสิ่งที่ผมโล่งอกโล่งใจเว้ยทุกคน จบกันที่เรื่องของเอนโซกันสักทีนะครับทุกคนครับโอ้โหโล่งอกก็มาต่อที่เรื่องของ คอนอร์ กาลาเกอร์กันบ้างนะครับอันนี้เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับเป็น breaking news นะครับจากโรมาโน่นะครับโรมาโน่นะครับบอกว่า แอตมาดริดเนี่ยกับเชลซีนะกำลังเจรจากันโดยตรงสำหรับคอนอร์ กาลาเกอร์ การเจรจาเนี่ยกำลังดำเนินไปโดยเป็นดีลมูลค่าราวๆ 35-40 ล้านยูโรนะครับโอ้โหถือว่า ถ้าสมมติเราตัดใจและเรายอมให้สมมติเชลซีไม่จะขายจริงๆอ่ะ โอเคเราเข้าใจอย่างนี้นะได้ราคา 35-40 ล้านเนี่ย เฮ้ยไม่แย่ถึงแม้ว่าเชลซีคงจะอยากได้ 45 บวกๆแต่ว่า ถ้าได้ราคา 38-40 กลมๆเนี่ยผมมองว่า ไม่แย่นะจากการที่เป็นเด็กปั้นจากการที่ แดนกลางแล้วก็ล้นแล้วก็เสริมมาเยอะเนาะซึ่งตอนนี้แอตมาดริดก็คงจะอยากได้จริงๆแล้วคงจะ สนใจจริงๆนะครับซึ่งบางสื่อเนี่ยจาก Sky Sport นะครับก็บอกว่า ทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็สนใจกาลาเกอร์ด้วยเช่นกันแต่ตอนนี้เนี่ยเต็งหนึ่งเนี่ยก็คือ แอตมาดริดที่ยังจริงจังแล้วก็ยื่นข้อเสนอแล้วนะครับกำลังเจรจากันอยู่นั่นเองนะครับนี่คืออัปเดตสั้นๆเรื่องของกาลาเกอร์นะครับ มาที่เรื่องของโอซิเมนกันบ้างนะครับก็ด่วนๆเลยนะตอนนี้นะครับรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับบอกว่า เชลซีเนี่ยกำลังพูดคุยกับนาโปลีถึงดีลยืมตัววิกเตอร์โอซิเมน1ฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาดีลโรเมลูลูกากูโอ้โหถือว่า จะเป็นอย่างไรวะอันนี้คือไทม์ไลน์แรกนะทุกคนมันไม่ได้มีไทม์ไลน์เดียวซึ่ง ถ้าถามถึงเรื่องของการยืมตัว แลกกับการขายลูกากูเนี่ยผมมองว่าก็ ไม่ได้แย่แต่ว่าถ้าซื้อขาดบวกกับขายขาดลูกากูไปเลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะดีกว่าแต่ว่าค่าตัวเนี่ย มันไม่ได้ เป็นอย่างที่เราหวังนะครับแล้วก็รายงานอีกรายงานหนึ่งนะครับก็รายงานจากเบนเจคอบนะครับบอกว่า นาโปลีตอนนี้เนี่ยได้ใส่เงื่อนไขที่จะทำให้การยืมตัวจะกลายเป็นการซื้อขาดทันทีถ้าหากเชลซีได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือเอาง่ายๆถ้านักเตะเล่นดีจนทีมได้ไป เอาง่ายถ้าติด top four อ่ะได้ไปยูฟ่าเนี่ยเชลซีต้องบังคับซื้อขาดโอ้โหถือว่า มันก็ work มันก็โอเคอยู่อันนี้คือในมุมของผมนะเพราะว่าถ้าเชลซีได้ไปยูฟ่าการเงินเนี่ยแน่นอน มันดีกว่าตอนที่เราไม่ได้ไปถ้วยอะไรแน่นอนอยู่แล้ว ยิ่งคอนเฟอเรนซ์เนี่ยเงินมันคนละอย่างกันเลยทุกคนนึกออกปะยิ่งถ้าเข้ารอบลึกๆนะ รอบ8รอบ4หรือแม้แต่รอบรองเนี่ย ไม่แน่นะ ผมมองว่าดีเรื่องของออปชันเนี้ยน่าสนใจอยู่ผมมองว่าถ้าเชลซีจะเอาเนี่ย ก็คงจะเป็นไปได้แต่มันก็ไม่ได้สมหวังขนาดนั้นครับทุกคนครับก็ breaking news เลยนะก็โรมาโน่นะครับบอกว่า เอเย่นของโอซิเมนได้ปฏิเสธทุกความเป็นไปได้ในการที่จะยืมตัวโอ้โห ก็ ผม เมื่อกี้คลิกรูปผิดนะครับก็คงจะไม่ได้อันนั้นจริงๆนั่นแหละซึ่ง โรเบโต กาเลนกาเอเย่นของโอซิเมนนะครับบอกว่า ผมได้อ่านเกี่ยวกับการสลับขั้วอันมหัศจรรย์ของวิกเตอร์ อย่างกับเขาเป็นพัสดุที่ต้องส่งด่วน นี่มันเป็นพัสดุที่เป็นถึงดาวยิงสูงสุดของแชมป์สคูเดตโต้ที่3ของประวัติศาสตร์ของสโมสรนาโปลีเชียวนะ ให้ความเคารพและหยุดการกระจายข่าวปลอมได้แล้วโอ้โห แรงจัด มึงตั้งค่าเหนื่อยก็แพงอ่ะทีมไหนอ่ะสมมตินั้นปารีสเนี่ยการเงินอู้ฟู่กับทีมเรา จะซื้อเนี่ยยังไม่ซื้อเลยเพราะอะไร1ค่าตัวแพง2หลักๆเลยเนี่ยค่าเหนื่อยมหาศาลซึ่งเอเย่นไม่ยอมลดครับทุกคนครับ เอาตรงๆปะถ้ามาเชลซีอ่ะ 200,000 บวกๆดีไม่ดีเยอะที่สุดในทีม เยอะกว่าสเตอร์ลิงอ่ะ พูดตรงๆนี่แหละมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆถึงแม้ว่าเราจะอยากได้โอซิเมนก็ตามแต่ว่าเรื่องค่าเหนื่อยเรื่องค่าตัวเนี่ย มันเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะที่ทำให้เรากับดีลโอซิเมนเนี่ยยังไม่ได้ไปไกลถึงไหนถึงแม้ว่าจะมี ลูกากูขั้นกลางก็ตาม มาที่อัปเดตมาครับเมื่อกี้ก็กดคลิกภาพผิดนะครับก็นั่นแหละฟิลิปเยอร์เกนเซ่นนะครับได้บรรลุขั้นตอนหลักในการตรวจร่างกายในฐานะ นักเตะคนใหม่ของเชลซีที่สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยนี่คือการรายงานจากโรมาโน่นะครับดูทรงแล้วก็ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละคงจะมีการชูเสื้อ สำหรับฟิลิปยอร์เกนเซ่นนะครับก็ขอปรบมือแล้วกันนะครับสำหรับการเป็นนักเตะคนใหม่เชลซีนะครับหลังจากนี้ก็คงจะเป็นการแข่งขันกับ โรเบิร์ตซานเชส โดยตรงนะครับว่าใครจะได้เป็นมือหนึ่งกันแน่นะครับเดี๋ยวเรามารอดูฟอร์มนะว่าฟิลิปยอร์เกนเซ่นเนี่ย จะเป็นอย่างไรสำหรับฝีไม้ลายมือกับการเป็นนายทวารทีมของเรานะครับจะดีพอหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่เคยดูเรือดำน้ำสีเหลือง ทุกคนนึกออกปะ ผมไม่ได้ดูผมไม่รู้นะว่าฟอร์มจะเป็นอย่างไรนะครับก็ มารอดูกันกับนัด pre-season นะครับผมว่าน่าจะทันนะ ปิดท้ายกันที่เรื่องของนักเตะที่ มีโอกาสที่จะขายนะครับก็เป็นรายงานจาก The Athletic นะครับบอกว่าเชลซีเนี่ย จะพิจารณาขายเบนชิเวลก็ต่อเมื่อได้ราคาที่ใช่ ถึงแม้จะมีข้อสงสัยว่าตัวเขาจะไม่เหมาะกับแผนของมาเลสกา รวมถึงชื่อของอาร์มาโดโบยาเซชาเล่คาซาเดเดวิดดาโตฟูฟาน่าก็จะถูกขาย หากเชลซีได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับโอ้โหถือว่าก็เป็น นักเตะที่ rate จะขายอยู่แล้วยกเว้นเบนชิเวลเนี่ยผมอยากให้ มาเลสกาให้โอกาสไปก่อน ยังไม่ให้รีบด่วนตัดสินเพราะว่าถ้าคุณเล่นแผนหลัง3ไม่ work เนี่ยเล่นแผน เอาแบ็คไปยืนตรงกลางไม่ work เนี่ยถ้าสมมติคุณจะกลับมาใช้หลัง4เบนชิเวลก็เป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็ เล่นแบ็คธรรมชาติได้ดีไม่ต่างจากลีเจม คุณอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินนี่คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับและนี่คือข่าวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันเพื่อนเจอกันเว้ยไอ้เหี้ย จริงใจจริงใจ